Vet Camp หรือค่ายเยาวชนอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ค่ายนี้จัดขึ้นให้กับน้องๆมัธยมปลายมาเข้าร่วม ได้ไปเข้าค่ายในอุทยานด้วยนะ กิจกรรมต่างๆ ก็จะเกี่ยวกับธรรมชาติ สัตว์ป่า การปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และกิจกรรมสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่แสนสนุกและน่าประทับใจมากมาย คอนเซปต์เราคือ การหนีจากเมืองที่วุ่นวาย ปล่อยกายเปิดใจไปกับธรรมชาติรอบตัว ถ้ายังไม่เห็นภาพ เราไปฟังรีวิวจากพี่ๆที่เคยไปค่ายและทำค่ายกันดีกว่า
Vet Camp เป็นค่ายอนุรักษ์ที่ให้มิตรภาพและความทรงจำที่ดีกับเรามากๆค่ายหนึ่ง เป็นค่ายที่ไม่ว่าจะไปในฐานะน้องค่ายหรือพี่ค่ายก็มีความรู้สึกดีๆกลับมา มีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอเมื่อนึกถึง ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติแบบที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน มุมมองการอนุรักษ์ของตัวเองก็กว้างมากขึ้น การได้ทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกับชาวค่ายก็ทำให้มันสนุกมากกว่าที่เคยคิดเอาไว้ ถ้ามีโอกาสอยากชวนให้ทุกคนที่สนใจลองเข้ามาสัมผัส Vet Camp สักครั้ง รับรองว่าเกินคาดแน่นอน
Vet Camp เนี่ยเป็นค่ายที่เราเพิ่งมาทำตอนปีสี่ แต่ก็รู้สึกประทับใจอบอุ่นใจมากๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนน่ารักมาก นอกจากจะได้สังคมดีๆไปแล้วยังได้ความรู้ใหม่ๆอีกด้วยนะ บางเรื่องก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เรามองข้าม แต่การไปค่ายเนี่ยมันกลับทำให้เราได้มุมมองใหม่ เปิดประสบการณ์ความคิดได้เยอะเลยแหละ เด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านกันมานานเลย ไปออกเดินทางสู่โลกกว้างกัน
Vet Camp มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์เฉพาะของ Vet Camp มากๆ คือการที่เรามีน้องๆมัธยมมาเข้าค่ายด้วยเว้ย คือมันอาจจะดูไม่มีอะไรหรือบางคนเห็นครั้งแรกก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือเปล่านะ แต่สำหรับเราอะการที่ได้เจอน้องๆมัน inspire เราหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ฝ่ายเราที่ทำกิจกรรมให้น้องอย่างเดียวอะ น้องที่มาก็มีหลายรูปแบบเลย แล้วก็มาจากทั่วสารทิศจริงๆ ทำให้เราได้เจอคนใหม่ๆที่ถึงเขาจะเด็กกว่าเรา แต่เขาก็มีบางมิติที่เรายังไม่มีเหมือนกัน เหมือนได้เปิดโลก ได้มุมมองอะไรใหม่ๆที่บางทีเราก็คิดไม่ถึง อีกอย่างคือตัวบรรยากาศค่ายมันทรงอะ แบบว่าอยู่ในธรรมชาติสงบสงบ แล้วก็มีกันแค่เนี้ย ดูนก ดูผีเสื้อ ดูดาว คุยกัน กินข้าว ร้องเพลง กิจกรรมมากมาย เออ มันเดือ คิดถึงค่าย คิดถึงบรรยากาศ คิดถึงการร้องเพลงค่าย คิดถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน อยากไปค่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ เบล Vet Camp สามสิบแปด ค่ะ สำหรับ Vet Camp เนี่ย เป็นค่ายที่เรียกได้ว่าเป็นค่ายสมัยมัธยมที่ดีที่สุดของเราเลย ได้ทั้งความรู้ความสนุก และที่สำคัญค่ายนี้ทำให้เราได้เติบโตขึ้น เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างให้กับเรา ส่วนพี่ๆเพื่อนๆในค่ายก็คือน่ารักมากๆ และธรรมชาติก็ยังน่ารักกับเรามากๆอีกด้วย เป็นช่วงเวลาที่เราเลือกจะไม่จับโทรศัพท์เลย เพราะมีอะไรให้สังเกตตั้งมากมาย ทั้งนก ดอกไม้ ผีเสื้อ ดวงดาว รอบล้อมเราไปหมด อากาศก็ดี สรุปก็คือดีไปหมดทุกอย่าง ยังจำวันสุดท้ายได้ที่ร้องไห้หนักมากๆ เพราะไม่อยากกลับบ้าน ก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยลองมากันนะ รับรองว่าต้องเป็น the best ค่ายของน้องๆแน่ๆเลยค่ะ